สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในการยิงประตูแฮนด์บอล วันนี้จะเป็นการยิงครั้งนี้ในแบบที่ สอง ก็คือลูกกระโดดยิง อ่ะ สงสัยก็สิว่ากระโดดยิงทำกันยังไง งั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน เทคนิคการกระโดดยิงนะครับ แบบง่ายๆ เรามาดูกัน ยืนหนึ่งครับคือขั้นเตรียมใช้สี่ขั้นเหมือนเดิมเลยหนึ่งคือขั้นเตรียม ขั้นเตรียมทำยังไง ใช้มือขวา ขาขวานำขาซ้ายตามนะครับอ่าขั้นตอนการกระโดดยิงก้าวขวาก้าวซ้าย take ขึ้นแล้วยิงอ่าส่วนขั้นยิงคือขั้นที่ สาม คือขั้น shoot เมื่อ take ไปแล้วเราต้องยิง ยิงก่อนที่บอลเนี่ยครับเอ้ยก่อนที่ตัวเราจะตกลงสู่พื้น การที่เรายิงออกไปก่อนเราจะไม่ฟาวล์แล้วเราสามารถกระโดดเข้าสู่เขตโทษได้ด้วยนะครับ ขั้นที่ สี่ คือขั้น landing เมื่อ landing ลงมาแล้วเนี่ย เราสะเราต้อง landing ขาเดียวนะ เพราะไม่งั้นน่ะ เราจะได้รับอาการบาดเจ็บจากการ landing สองขา หัวเข่าอาจจะเจ็บได้ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองด้วยนะครับอ่ะเราไปรับชมวิธีการยิงกันเถอะเป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการยิงประตู ในการกระโดดยิง แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าซีเกม Yesterday เจอกันนะครับ